สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku และการตะลุยด่านของแก๊งบราวในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 2 นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาใช้แก๊งบราวกันอีกแล้วแทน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  ก็มีน้องๆนะคะ หลายๆคนเลยที่เป็นแฟนๆของแก๊งบราวนะคะ คือแก๊งโคนี่โคนี่อ่ะก็มี FC ไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นว่าแก๊งบราวเนี่ยมี FC เหมือนกันนะ มีน้องๆที่ชื่นชอบแก๊งบราวนะคะ ก็ มาบอกว่าเฮ้ยพี่กูผมอยากดูแก๊งบาวอีกนะคะ ก็เพราะฉะนั้นในด่านที่ 209 ในวันนี้นะคะ เราจะใช้แก๊งบราวเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค มาถึงเราก็เหมือนเดิมนะคะ กดมา1ตัวแล้วก็กดผลึกให้เป็นเลเวล8นะคะ ที่ต้องเอาออกมา1ตัวก่อนนะ เพราะว่าจะได้เบรกตัว monster ให้มันหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะถ้าเราไม่เอาออกมาเลยอ่ะ monster มันก็จะเดินมาเรื่อยๆ ตึ๊ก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 นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคนึงละกัน อุ๊ย เฮ้ย ได้บาร์น้ำแข็งมาช่วยด้วยอ่ะ โคตรเท่ โคตรเท่ ยังเก็บให้เป็นราวน้ำแข็งไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย ตัวเนี้ยมันเหมือนอะไรนะ ปาลาปาป้าอะไรอะตัว น้องๆจะรู้จักไหมเนี่ย คือมันเป็นตัวแบบยุ่นยุ่นน่ะ เนี่ยยุ่นยุ่นเหมือนเยลลี่เนี่ย มีการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะ รู้จักไหม ปาลาปาป้า ชื่อนี้แหละ เนี่ย ดูดี ดูดี เนี่ยยุ่นยุ่นเงี้ย งี้เลย ที่แบบตัวมันจะแบบยืดแล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อะ การ์ตูนเก่ามากนะบอกเลย อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เบาหายหมดเลยนะ เมื่อกี้ มัวแต่โม้ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ แช่ แล้วก็ เอาเบาไป ตะลุมบอลอยู่ตรงโน้นนะคะ หน้าบ้านมันนะคะ กดอมตะต่อเลย แล้วคิดว่าน่าจะต้องเฮลไฟด้วย เฮ้ย ดูตัวนี้ดิ เฮ้ย ตัวเขียวๆ อ้าปากกว้างมาก เฮลไฟไปค่ะ เฮ้ย เป็นไงบ้าง มีใครตายไหม เราตายไหม รู้สึกว่า ผีที่บินขึ้นมาเนี่ยจะเป็นทางเราเยอะกว่าไง เฮ้ย คอมมันฉลาดมากเลยอะเมื่อกี้คือโทมัสยังไม่เดินไปใช่ไหม missile แซลลี่มันก็ยังไม่ออกไงเหมือนมันรอจังหวะด้วย คอมมันฉลาดนะฮะ บอกเลยนะฮะ เฮ้ย ชนะแล้ว เฮ้ย แก๊งบาวนี่มันใช้ได้นะเนี่ย สุดยอดเลย แก๊งบราวน์นะฮะ ก็สามารถเอาชนะไปแล้วในด่านที่ 209 ทำไมฉันได้แต่เจมเนี่ย โอเค ด่านที่ 209 นะ ผ่านไปแล้วโดยการตะลุยด่านของแก๊งบาวนะ ก็สำหรับในคลิปหน้าเอาไว้ให้น้องๆช่วยกันแบบ โหวตดีกว่าว่าอยากจะให้เป็นแก๊งบราวน์หรือแก๊งโคนี่นะคะ ในการเล่นด่านที่ 210 นะคะ ก็เดี๋ยวพี่โอกูจะรอน้องๆโหวตละกันนะ ดูว่าใครมีแฟนคลับเยอะกว่ากันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในด่าน 210 ในคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย